เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย พระเจ้าที่รัก ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักและห่วงใยลูก พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเลิศสำหรับชีวิตของลูก เมื่อลูกเกิดความทุกข์ ตกอยู่ในภาวะคับขันไร้ซึ่งหนทาง แต่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยของลูก เป็นที่พึ่งของลูก ขอโปรดนำลูก ช่วยกู้ลูก ให้สามารถผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ เพื่อลูกจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผ่านความทุกข์ยากลำบากที่ลูกเผชิญ ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าสามารถกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง ลูกเชื่อและมั่นใจว่า พระองค์จะช่วยกู้ลูกออกจากปัญหา ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ลูกจะรอคอยการช่วยกู้และพระสัญญาของพระองค์ ด้วยใจแห่งการสรรเสริญและไว้วางใจ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ในนามพระ